Toyota Altis สภาพสวยฟรีดาวน์ผ่อน 0% นาน 1 ปี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาเจอกับแอมอีกแล้วนะคะ อีกเช่นเคยแบบนี้แน่นอนนะคะว่าวันนี้นะคะจะพาไปชมในส่วนของรถเข้าใหม่นะคะแล้วที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่ใช้งานแบบเนี้ยบมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นรถที่ระดับผู้บริหารใช้กันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้จัดการธนาคารนะคะที่นำรถรุ่นนี้ไปใช้นะคะแล้วที่สำคัญนะคะได้ตรวจเช็คนะคะ ทุกระยะการใช้งานอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ว่าวันนี้นะคะแอมจะมารีวิวเป็นรุ่นอะไรนะคะ สำหรับคันนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นรถ Toyota Altis นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.6G นะคะ เรียกได้ว่านะคะสวยงามมากๆนะคะ เป็นปี 2016 เลยสำหรับตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นรถยอดนิยมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะจ๊ะ ในส่วนของด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ เรามาดูใน ตรงนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมเลยนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ไฟหน้าแบบ ฮาโลเจนกันเลยทีเดียวนะคะ คิ้วหน้าเป็นโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆสำหรับในส่วนของด้านหน้าเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่านะคะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะจ๊ะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอลอยจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ ยางของเราค่ะเป็นปี 2019 เลย เรียกได้ว่ายางปีใหม่กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ นี่ มาดูตรงกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นในส่วนของมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกเลย เพราะตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว G กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เบ้ามือจับนะคะ ก็จะมีแถบโครเมียมอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆหรูมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังของเรานะจ๊ะ ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ เราตกแต่งมาให้นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวนะจ๊ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆ มองแล้วสะดุดตาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว G นั่นเองนะคะ เป็นตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านหลังว่าจะกว้างกันขนาดไหนนะคะ เปิดมาเลยในส่วนของด้านในด้านหลังนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าเก็บสัมภาระได้เยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ กว้างขวางเหมือนยังแทบไม่ได้ใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เนียบมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของอะไรนะคะล้อสแปร์ของเรานั่นเองนะคะ ยังไม่ได้ ใช้งานกันเลยทีเดียว เครื่องมืออุปกรณ์นะคะ ครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าด้านในนะคะ เป็นรถที่หรูมากๆเลยนะคะ ด้าน control นะคะ ก็จะตกแต่งด้วย control สีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ที่พวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันนะคะ อยู่ตรงพวงมาลัยเลย เปิดเสียงเบาเสียงเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ อยู่ตรงพวงมาลัยเลยนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ในส่วนของเบาะของเราจ้า เป็นเบาะหนังกันเลยทีเดียว ไม่ต้องกลัวเด็กเล็กเด็กแดงนะคะ สะอาดแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะหนังนะคะ กว้างขวางขนาดน้องแอมนะคะเป็นคนท้องนะคะ ยังนั่งได้แบบสบายกันเลยทีเดียวนะคะหรูมากในส่วนของด้านในนะคะ ออกแบบมาแบบโอ้โหแบบจัดเต็มมากๆนะคะ ประตูนะคะนี่เลยชอบมากเลยในส่วนของแบบ เวลาเราปิดประตูนะคะนี่ ในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ control ด้านหน้า เครื่องเสียงต่างๆนะคะ วิทยุ MP3 นะคะ นี่เสียบสาย USB นี่นะจ๊ะ เรียกได้ว่านะคะออกแบบมาแบบหรูจริงๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นในส่วนของระบบแอร์ manual นะคะ เกียร์นะคะก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ 7 speed แล้วนะคะ ที่ตัวนี้นะคะสามารถรองรับน้ำมัน E85 ได้แล้วด้วยนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ มีช่องเก็บสัมภาระเก็บของนะคะ book service ต่างๆนะคะ ครบครันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะคะ ใช้งานมาแบบเนี้ยบมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถในส่วนของรถผู้บริหารเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้จัดการธนาคารนะคะ แล้วก็ได้รับการตรวจเช็คทุกระยะการใช้งานอีกด้วย เรียกได้ว่านะคะใช้งานแบบคุ้มแบบเนี้ยบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่านะคะเบาะใหม่กริบกริบกันเลยทีเดียวนะคะ แทบยังไม่ได้ใช้งานนะคะ กว้างขวางมากๆ สามารถนั่งนะคะ ได้ประมาณ 4 คนเลยด้วยกันนะคะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าเรียบหรูดูแพงมากๆสำหรับคันนี้ขอย้ำสเปคอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6G นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเลยทีเดียวนะคะ เป็นปี 2016 เลย ตัวนี้นะคะบอกได้คำเดียวเลยว่าราคาที่เราจะเอามาขายในวันนี้นะคะแบบเบาสบายมากๆเลยนะคะ รู้ไหมคะป้ายแดงนะคะ เปิดราคามาอยู่ที่ 844,000 บาท แต่วันนี้นะคะแอมมาพร้อมกับราคาสุดพิเศษสุดประหยัดสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะแอมขายเพียง 439,000 บาทเท่านั้น 439,000 บาทเท่านั้นสำหรับตัวนี้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เราแต่งมาให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ แล้วที่สำคัญยังบอกได้คำเดียวเลยว่าคุ้มยิ่งกว่านะคะ เพราะตัวนี้นะคะสามารถที่จะรองรับน้ำมัน E85 ได้แล้วด้วยนะคะ แล้ววันนี้แอมมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ที่สุดปังเลยทีเดียวนะคะสำหรับโปรโมชั่นคุ้ม 5 ต่อกันเลยทีเดียว 5 ต่อเลยนะคะ ฟังกันดีๆสำหรับโปรโมชั่นนี้ 1 เลยนะคะ ดอกเบี้ย 0% 1 ปีที่เรามอบให้ 0% 1 ปีนะคะ 2 ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก 1 ปี 3 GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปี 4 ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาษีพรบเราจัดมาให้ 5 ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนเลยทีเดียว ย้ำว่าคุ้ม 5 ต่อกันเลยทีเดียว ใครอยากได้ราคาแบบนี้ รถหรูแบบนี้รีบโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ 0611781999 0611781999 รีบเลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าคุ้มคุ้มคุ้มจริง ๆ เลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ